สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกคุณว่า บอกว่ากับดัก เขาติดกับดัก ดูมีอุปสรรคปัญหาช่วยเหลือ เขาต้องการให้คุณช่วยเหลือเขายื่นมือเข้ามาช่วย เหลือเขาด้วย เขาติดกับดักติดอุปสรรคปัญหา ดูนะทำอะไรไม่ได้ วุ่นวายวิตกกังวล พันธนาการ นี่ก็พันธนาการด้วยอุปสรรคปัญหา ดูเขาจะทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการที่วางแผนไว้ เพื่อน สูญเสีย ดูเขาเศร้าๆ เขาต้องการมีเพื่อน คนรู้ใจ เข้าใจเขา ต้องการให้คุณยื่นมือเข้ามาช่วยเขาด้วย ดูเขาเสียใจ สูญเสียผิดหวัง เขาเสียใจ แล้วอันนี้ก็มีแต่อุปสรรคปัญหา ติดกับดักปัญหามากมาย พันธนาการด้วยอุปสรรคปัญหา ดูเขาจะเหน็ดเหนื่อย แต่ดูเขาก็จะสู้ แล้วเขาต้องการมีเพื่อน มีคนช่วยเหลือ เข้าใจเขา หุ่นเชิด เหมือนเขาจะทำเป็นหุ่นเชิด ความการยอมรับ ปรับตัว หุ่นเชิดให้กระทำชี้นำทาง หน้ากาก ความไม่เข้าใจกัน มีปัญหามากมายมาให้แก้ไข การเรียกร้อง เขาอยากให้คุณรู้ ให้คุณเข้าใจเขา การเรียกร้อง พูดคุย บอกกล่าว เขามีปัญหาพันธนาการด้วยอุปสรรคปัญหาที่หนักเหนื่อย กรวดน้ำ ทำบุญ กรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล และต้องการให้คุณค่ะ ดูแล เข้าใจเขา หลักฐาน ด้วยเหตุผล มีเหตุผล มีหลักฐาน ความเป็นจริง ฝันร้าย ดูเขาอยากบอกคุณ ในวันนี้ เขาต้องการ ให้คุณช่วยเหลือเขา ต้องการเพื่อน เขาอยากให้คุณรู้ พูดคุยให้คุณเข้าใจ ด้วยความเป็นจริง แล้วเขาสูญเสีย เขาเสียใจ เขาผิดหวัง ดูเขาจะเศร้าๆ ติดกับดัก ติดอุปสรรคปัญหา ต้องการมีคนมาช่วยเหลือนำทาง เป็นหุ่นที่นำพาเขาออกจากอุปสรรคปัญหา แนะนำนะคะ หุ่นว่าจะให้ทำไปทางซ้าย ไปทางขวา จะทำอย่างไรดี ยังไม่เข้าใจ ดูเขาจะวิตกกังวล ต้องการเพื่อน ต้องการความเข้าใจนะคะ ย้ำซ้ำ ด้วยพันธนาการอุปสรรคปัญหา ความเศร้า ความเสียใจ เขาอยากบอกคุณ คุณเข้าใจเขาต้องการมีเพื่อน คนรู้ใจ เข้าใจ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ กับอุปออกจากอุปสรรคปัญหา ด้วยหัวใจเขาดูวิตกกังวลวุ่นวาย ในหลายๆเรื่องไม่รู้จะทำอย่างไร เขาอยากบอกคุณว่า เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ ดูหัวใจเขา ใจเขาอยากบอกคุณว่า อยากให้สนใจ เขาอยากให้คุณสนใจเขาด้วย มองเขาด้วย เอาใจใส่ เป็นคนสำคัญของคุณ อยากให้คุณรัก คุณเข้าใจนะคะ เนี่ย การมอง การยื่นมือเข้ามาช่วยเป็นเพื่อน ได้มีเพื่อน คนรู้ใจ เข้าใจเขา ให้คุณ มองเขาด้วย สนใจเขาด้วย เขาอยากเป็นคนสำคัญของคุณนะคะ ให้คุณรัก ปิดกั้น เยียวยาหัวใจ ว่าหัวใจเขาไม่มีใคร ปิดกั้น เพราะเขา กำลังอยู่ในช่วงเสียใจ อยากให้คุณมาดูแลหัวใจเขานะคะ เยียวยาหัวใจ ความผิดหวังเสียใจ ทางธรรม ธรรมะเข้าช่วย อันนี้ก็ทางธรรม คิดทางธรรม กรวดน้ำทำบุญ อันนี้ก็คิดทางธรรมะ ว่าคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน คู่กันต้องมีศีลเสมอกัน ทำดีทำบุญร่วมกัน เพื่อที่จะได้เป็นคู่กันตลอดไป กองไฟในมือ แต่ดูเขาวุ่นวายวิตกกังวล ทุกข์ ร้อนนะคะ เดือดร้อน วุ่นวาย วิตกกังวลมากตอนนี้ เยียวยาหัวใจ อยากให้คุณเข้าใจ สนใจเขาด้วย โลกนี้มีแค่เรา ต้องการให้โลกนี้มีแค่คุณกับเขา ความเข้าใจกัน ห่วงใยกัน เขาอยากบอกคุณในวันนี้ เขามีอะไรอยากบอกคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า เขาไม่สามารถแม้แต่จะมองคุณในตอนนี้ เขาว่าเขารู้จักคุณมาจากที่ใดที่หนึ่งมาก่อน เหมือนความผูกพัน เคยรู้จักกัน ผูกพันกับคุณ เขาจินตนาการถึงคุณ คิดถึงคุณ เขาว่าฉันยังไม่มีคำตอบทั้งหมด ดูเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าจะทำอย่างไร จะพูดอะไรต่อไป คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เขาว่าเขาฝันถึงคุณมาก มากเกินไป ฝันถึงคุณ คิดถึงคุณ จินตนาการถึงคุณ เขาอยากกอดคุณ เขาเสียใจ คำพูดทำร้าย เขาเสียใจกับคำพูดที่ทำร้าย เคยมีอุปสรรคปัญหานะคะ คำพูด เขายังไม่มีคำตอบทั้งหมดในตอนนี้ ในคำพูดทำร้าย และเขาเสียใจ เขาต้องการคำแนะนำว่าจะทำอย่างไร เขาเจ็บปวดมาก ตอนนี้ แล้วเขาต้องการหาทางออกให้คุณช่วยเหลือว่าจะทำอย่างไรกับนะชีวิตเขาตัวเขาต้องการคำแนะนำหาคำตอบให้เขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า เขาว่าเขา ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ฉันกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้น เขาจะดีขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคุณ ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณ คิดถึงคุณ ฉันหวังว่าคุณจะยกโทษให้ เขาหวัง ดูเขาเสียใจเศร้านะคะ ว่าคุณจะยกโทษให้ ที่เขาทำผิดไป เขาหมกมุ่นอยู่กับงานเพื่อลืมคุณ เพื่อที่จะไม่ได้คิดถึงคุณฝันถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากมากเกินไป ฉันหวังว่าฉันจะสามารถกับคำพูด คำพูดที่ทำร้ายคุณ ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ได้ เขาว่าคุณพูดกับเขาผ่านเสียงเพลง เขาฟังเพลงแล้วก็คิดถึงคุณ เหมือนมีคุณมาพูดมาคุยอยู่ใกล้ คิดถึงคุณ ฉันจะรอสัญญาณจากคุณ คำตอบสัญญาณ เขาต้องการคุณ เขาอยากเป็นมากกว่านี้ กว่าตอนนี้ที่เป็นอยู่ เขาไม่ว่าง ดูเขาจะวุ่นวาย คิดถึงคุณ สับสน วุ่นวายมาก